สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อย่างนอบาทนี่เพื่อนพากันเทอย่างนอบาทนี่ โอ้ นี่พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้อง ถือว่าทางเจ้าภาพเพิ่นเตรียมการอย่างดีครับ เพิ่นไปขอใหญ่แม่ธรณี ไปขอใหญ่แบบ ตัวที่จะทางบ่อยทับบ่อยขวางสุดยอด นี่ครับ เอาไปไหว้เพิ่นบ่พอ ไปขอญาติแม่ธรณีเพิ่นเนาะ มันก็สุดยอด นี่ครับ <coughs> ปกติทั้งวงเขาก็ขออนุญาตเพิ่นอยู่แล้วครับที่ถ้าว่าทางเจ้าภาพเพิ่นขออนุญาตสุดยอดแล้วครับ
แน่คอยสอนนะท่านครับแน่แน่
ยับมาอีกก็ได้เพราะว่ามันใกล้ติดต้นไม้ ยับมาทางอีกก็ได้ เพราะมันติดต้นไม้เกิน ไม่ก็ได้ได้ดอกได้ดอกประมาณ ฮะ ไม่ให้เสี่ยงเดี๋ยวให้จอดตรงนั้นก่อนเดี๋ยวให้เขามาดูเพราะว่าถ้ามันยังไงถ้ามันไม่ได้เพราะว่าเพิ่นจะปิดถ้ารถบัสเราจอดตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นจะปิดอยู่
ปิดปิดปิด
นะ ก็คนเกียร์แต่เดี๋ยวให้เพิ่นไหวก่อนเดี๋ยวผมจะเอฟทีก่อน ปกติทางวงเขาก็มีแหละครับแต่หาทางเจ้าภาพมันเตรียมไว้เขาให้ดีครับ สาธุปู่เอ้ยปู่ย่าเอ้ย วันนี้ลูกสิมาขออาศัยบารมีเด้ออย่าให้มี ภัยมีหยัง ให้ปลอดโปร่ง
เด้อแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานขอยับใหญ่ใหญ่ที่กลัวมันสมัยเด้อบัดนี้ วันเจ้าเที่ยวเด้ออัญเชิญอยู่เด้อ เต้นรำเต้นฟ้อน เคยมีเด้อบัดนี้ เวทีหมอลำการแสดง ขอให้เล่นม่วนๆเด้อ แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีเด้อ ขออัญเชิญเด้อจะกลัวมัน สาธุสาธุสาธุ บ่เคยนี่หมอลำมาเต้นมาฟ้อนได้แม่ธรณี อันนี้ก็ เล่นม่วนๆเด้ออย่านี้ฟ้าฝนก็อย่ามาเด้อ
สาธุ
ปัดออกไปแน่
มันมาแล้วปีหน้าเดี๋ยวเอาอีก
อ้าวมวนเอ้ยเพิ่นฮู้แล้ว รับรู้รับทราบแล้วตาย ไปเปิดเวทีล่ะ
ยายจีฮะนี่
ยายจีเอจี ไปเชิญเด้อขออัญเชิญเด้อ
ก็ง่ายก็ข้างนอก
คือในหักคือในยาย
เออยายนะ
โอเครับทราบแล้วรับทราบแล้ว
ทราบแล้วค่ะ โอ้แล้ว ไปเด้อแม่ตอนนี้ เดี๋ยวไปอยู่หมองไม้ไปอยู่บอนมันม่วนนั่นล่ะ มัน
สวัสดีครับพี่ตุ้ยโอ้ยผมเจอของแท้
บอยตรงนี้นี่
ตอนนั้นอยู่สาวน้อย
เพชรบ้านแพงแต่มาอยู่วงสองพี่น้องครับผมมาเจอ เอฟ ซี ผมตัวครับนี่โอ้ยของแท้ตัวนี้ เพิ่นว่าบ้านเพิ่นผมมีหมอลำบ่เคยมีหมอลำวงใหญ่สร้างสามสิบปีเลยพี่น้อง เรื่องจริงเนี่ย
นี่บ่ายสองนี่ก็เริ่มรถแห่ เมื่อวานก็รถแห่เมื่อนี้ก็รถแห่
ค่อยเสื้อรถบ้านเขาจอดถ่ายใส่จ้างจ้างจ้าง ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะมาทำปิดตอนนี้เด้อ เดี๋ยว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  คือยังไงเขาไม่เสี่ยงนะล่ะถ้าฝนมาเขาไม่เสี่ยงแล้ว นี่แหละคอยรถบ้าตีละนี่โอ้ย อันพ่อกรรมการเป็นไปใส่ละครับ พ่อกรรมการเอ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง พ่อพ่อ ที่ไปผมจอดรอถ่าได้บ่ ที่บางนาได้บ่ พ่อสิปิดตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวจักน้อยนี่แหละครับ ถนนนี่
ไม่ถ้าครับผมให้เขาจอดปิดรอรอปิดเลยเลยครับต่อมาเลยนะครับ
ว่ารถมันเลี้ยวไปหันก็ได้ทาง
เนาะเออตรงไอ้เพิ่นมาพี่ก็ได้มา ให้เพิ่นตรงมาพี่เลย มาเลยมาเลยมานี่มานี่มานี่ นี่ครับพี่น้อง มันไกลครับ
โอ้ไม่ไกล
ให้เขาจอดนี่แหละ
ในวัดจอด
จอดหลังเลยครับ
ครับ
มาเลยมาเลยมาเลย สามสาม บ่อยพ้นลงดอกเทือนั่นนี่นั่น เพิ่นว่าเพิ่นให้ปิดรถว่าเพิ่นให้แล่นตรงที่นั่นก็ได้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นว่าจะปิดอยู่แล้วให้เขาปิดไปเลยเพิ่นว่านะ
จอดในทางก็ได้เพราะว่าผมจะปิด
ครับแล้วก็ให้เขาวิ่งเส้นนั้นก็ได้นะครับเนาะ มามาพี่มาพี่ บอกครับให้เจ้าหันตั้งลำก่อนนะครับถอยดากเลยให้เจ้าหันหน้าออกมานะครับ
โอ้ตั้งลำ นี่
ครับ คือแบบนี้เด้อ โค้งไปก่อนโค้งเลี้ยวซ้ายไปก่อน ให้คันสุดท้ายด่ะ ให้เขาถอยด่างแล้วตั้งลำเอาหน้ามาก่อนเจ้าต่อท้ายหมู่แต่บอเลี้ยวซ้ายรอไปก่อนตั้งลำไปเลยไปรอไปเลย ไปเลย ไปไป ไปไปก่อนไปก่อนเลย ลงไป นี่ไปน้อง มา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 ไปไปไป มามา ไปดักมา ตรงมาก่อนตรงมาตรงมา ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมา กระเป๋าถามเมืองไทยมาจะได้ ไปก็ไป เมืองไทยเพิ่มหน้าสามสองคันเลย มาเถอะมาพี่มาพี่มาเนี่ย มาเลยมาพี่เลย บอกมาพี่ เดินหน้ามาพี่ พี่พี่ บอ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 อันนี้มาทางซ้ายก็ได้ เนี่ยมานี่ก็ได้ นั่นแหละฟ้อนานั่น ฟ้อนานั่นแหละ กันเย็นนาพี่ก็ได้ นั่นแหละปกปก วางปกวางปกกันดียืนก็ได้ ฟ้อนานั่นเนี่ยมาทางอีกจะหน่อย เพราะว่ามันสิปิดออกเบิดถนนมันก็สิปิด เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าพอไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเพิ่นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ